ณกรุงราชคฤห์เสียงโห่ร้องของผู้คนดังระงมด้วยความหวาดกลัว เมื่อนาลาคิรี ช้างหลวงที่ทรงพลังกำลังวิ่งอาละวาดไปทั่วท้องถนนด้วยฤทธิ์สุรา มันถูกปล่อยออกมาด้วยแผนการร้าย โดยมีเป้าหมายเดียวคือ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชาวบ้านต่างวิ่งหนีเอาชีวิตรอด บางตะโกนร้องเตือนให้พระองค์หลบไป แต่ในขณะที่ช้างร้ายมุ่งตรงเข้ามาด้วยดวงตาสีเลือด พระพุทธองค์กลับทรงยืนสงบนิ่ง พระพักตร์เปี่ยมด้วยเมตตา ไม่มีความหวั่นไหวใด ๆ ปรากฏ พระองค์ทรงแผ่กระแสแห่งเมตตาจิตอันหาประมาณมิได้ ส่งตรงไปยังพญาช้างที่กำลังคลุ้มคลั่ง และแล้วปาฏิหาริย์ก็บังเกิด ด้วยพลังแห่งพระมหาเมตตาที่เย็นใสดุจสายน้ำ ช้างนาลาคิรีที่เคยดุร้ายกลับชะงักงัน ความบ้าคลั่งในดวงตาค่อยๆสลายไป มันค่อยๆลดงวงลง ย่อกายอันใหญ่โต และหมอบกราบลงแทบพระบาทของพระพุทธองค์อย่างสงบเชียบ ท่ามกลางความตกตะลึงของผู้คน เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่า ไม่มีไฟใดร้อนแรงเท่าไฟแห่งโทสะ และไม่มีสิ่งใดจะดับไฟนั้นได้ ดีเท่ากับน้ำแห่งเมตตาธรรม